สวัสดีครับคุณสุชาติครับ
สวัสดีครับผมคุณกันตินันครับ
ครับผมเห็นว่าวันนี้ทางสมาคมสภาคนพิการเนี่ยไปยื่นหนังสือที่กระทรวงการคลังเพื่อเรียกร้องมาตรการช่วยเหลืออันนี้คือ ในส่วนของทางคนพิการเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องโควิด -19 เนี่ยและเห็นว่า5ข้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินชดเชยอันนี้ที่มาที่ไปนี่มันเป็นยังไงครับ
ก็ที่มาที่ไปเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คนพิการเนี่ยนะครับซึ่ง ปกติดำรงชีวิตอยู่ก็ยากลำบากอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วยิ่งความพิการแต่ละประเภทเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแลนะครับ
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่สำคัญที่สุดคือเวลาอยู่ครอบครัวไหนที่มีคนพิการอยู่ในหนึ่งบ้านเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องเสียพ่อหรือแม่หรือญาติหรือน้าคนใดมาดูแลหนึ่งคนละ แล้วบางทีก็สมมุติเป็นพ่อแม่ก็อาจจะแม่ต้องออกจากงานมาหรือพ่อออกจากงานมาซึ่งก็สามารถทำงานได้คนเดียว
ครับ ครับ อ่า
ทีนี้พอทำงานคนเดียวเกิดคุณพ่อถูกออกจากงานนะครับหรือรายได้ลดลงนะครับจากการที่มีรายได้ 100% ตอนนี้ก็เหลือ 10% 20%
ครับ
ซึ่งก็ผลกระทบกับคนพิการเป็นจำนวนมากนะครับโดยยิ่งคนพิการติดเตียงเนี่ยโอ้โหยิ่งลำบากนะครับไหนจะมีค่าแพมเพิร์สค่าสายยางต่างๆค่ายาค่าอะไรต่างๆนะครับ
อ่าฮะ
ก็ดำรงชีวิตลำบากมากนะครับ
ครับ
เราก็เลยคือเราก็รอนะครับว่าทางมาตรการของรัฐเนี่ย นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยออกมาแล้วนะครับ4มาตรการนะครับจากกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ออกมา4มาตรการตอนนี้ถึงปัจจุบันวันนี้ ก็ยังไม่มีมาตรการไหนเนี่ยไปถึงมือคนพิการเลย
อือฮึ อ่าฮะ
วันนี้เราก็เลยต้องมาเรียกร้อง5ข้อครับ
อ๋อแล้วมาตรการของคนพิการเนี่ยได้ก่อนหน้านี้ได้ติดต่อไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคนพิการยังฮะ
อ๋อก็ได้คุยกันอยู่ตลอดครับแต่ว่ามันติดขัดในเงื่อนไขต่างๆระเบียบของราชการนะครับเช่น
อือฮึ
จะเยียวยาให้คนพิการโดยใช้เงินของกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 2,000 ล้านเนี่ยแจกให้กับคนพิการคนละ
อืมอืมอืม เออ
1,000 บาท
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ผ่านระยะเวลามาก็จะครบเดือนอยู่แล้วฮะแต่เงินยังขั้นตอนยังไปไม่ถึงที่จะถึงมือคนพิการได้เลยครับ เราก็เลยมาร้องปลัดกระทรวงว่าช่วยกำชับนะครับ
อืม
สำนักงบ บัญชีกลางเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วยดำเนินการเร่งรัดฟาสต์แท็กเนี่ยนะครับมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับที่จะทำลดขั้นตอนเนี่ยทำให้ผู้เนี่ยเลขที่บัญชีคนพิการก็มีอยู่แล้วนะครับทีก็โอนเบี้ยคนพิการให้อยู่แล้วเป็นทุกเดือนเดือนละ800
ครับ อ่า
บาท
อ่าครับ
เพียงแต่ว่าเงินก็มีอยู่แล้วด้วย
ครับ
แต่ติดขั้นตอนในการดำเนินการเท่านั้นเองนะครับ
อือฮึ
ถ้าสามารถเคลียร์กันภายในได้ปุ๊บเนี่ยผมก็วันเดียว2วันเนี่ยถ้าทางผู้ใหญ่สั่งทางปลัดกระทรวงสั่งลงไปเนี่ยผมคิดว่าวัน2วันถ้ามันเกิดผลนะฮะ
อ่าฮะ
คนพิการได้เงินก็จะเฮแบบเรียกว่าตอนนี้ปลัดกระทรวงก็จะเป็น ฮีโร่ในดวงใจพวกเราเลยครับ
<laughs> ครับผมคืองั้นผมถามขออนุญาตถามจุดนี้หน่อยคือช่วงเนี้ย
ครับ
ในมุมของคนพิการส่วนใหญ่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากกรณีโควิด-19 เนี่ยยังไงบ้างครับมันจะมีหลากหลายอาชีพเนาะคนพิการอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมยกตัวอย่างอย่างคนตาบอดเนี่ยนะครับ
ครับผม อ่า
ต้องขายลอตเตอรี่อย่างเงี้ยก็ไปขายไม่ได้
อ่า
แล้วตอนนี้ลอตเตอรี่ก็มาเลื่อนไปอีกในการออกรางวัลไป2 ครั้งแล้ว
ครับ
ซึ่งปกติคนที่จะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าวันออกแน่นอนเนี่ยเขาถึงจะซื้อใกล้ๆถึงใช่ไหม
อ่าอ่า
พอเลื่อนไปอีกตอนนี้ลอตเตอรี่เนี่ยค้างอยู่ในมือนะครับบางคนก็ไปกู้เงินมาไปเพิ่มมาซื้อลอตเตอรี่นะครับตอนนี้บางคนมีอยู่15
ครับ
เล่ม15 เล่มนี่ก็เป็นเงินเกือบแสนบาทอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ซึ่งก็หมุนเวียนไม่ได้นะครับหรืออย่างคนพิการที่ได้นวดตาบอดอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮึ
ทางร้านก็ถูกปิดนะฮะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็รอเยียวยา 5,000 บาทก็ยังไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดตรวจสอบจากการที่มีวิชาชีพนะครับใครที่ได้ประกาศวิชาชีพของการนวดเนี่ย
ครับ ครับ
คนพิการก็ได้รับไปเลยนะฮะเพราะมันมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
หรืออย่างเล่นเปิดหมวกตามตลาดต่างๆนะครับคนพิการก็ไม่สามารถไปเล่นได้นะฮะ
ครับ
หรือพ่อแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษนะครับ ทำของขายทำอาหารทำอะไรต่างๆนะครับเช่นบางคนขายน้ำเต้าหู้เคยได้วันละ500
ครับ อ่า
บาทตอนนี้ก็เหลือ 2พวกค้าขายเนี่ยกระทบหมดเลยครับ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกค้าขาย ครับ
แล้วสำคัญที่สุดคือกรณีที่มีเด็กพิเศษอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยตอนนี้ความอดทนเขามีขีดจำกัด
ครับ
ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยจะมีข้าวกินไม่มีไข่ไม่มีข้าวสารไม่มีปลากระป๋องนะครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าเกิดอยู่ได้อีกระยะสั้นไม่กี่วันเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รีบเยียวยาให้เขารวดเร็วเนี่ย
อืม
เขาก็จะกระทบ ผลกระทบทางด้านนอกจากจะร่างกายเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยกระทบด้านสังคมอีกนะครับ
ครับ
เพราะน้องๆเหล่านี้อาจจะออกมาโวยวายแล้วก็มีอารมณ์เครียดต่างๆนะครับซึ่งอยู่บ้านเฉยๆอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็เครียดอยู่แล้วครับ
ครับผม
เราก็เลยต้องออกมาเรียกร้องนะครับ ทางกระทรวงการคลังให้รีบดำเนินการให้กับกลุ่มคนพิการเป็นเฉพาะพิเศษก่อนนะครับ
อ๋อครับผมคือเข้าใจแหละว่าอยู่บ้านค่าใช้จ่ายยังไงมันก็ยังเดินอยู่แถมบางอย่างอาจจะเดินเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่า
ค่าเช่าก็ยังต้องจ่ายอยู่นะครับตอนนี้ที่เราเรียกร้องอีกข้อนึงค่าน้ำค่าไฟนะครับซึ่งตอนนี้ก็
อ่า เออเนี่ยค่าน้ำค่าไฟ
มีมาตรการให้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดใครใช้อยู่ลด 50% ใช่ไหมครับถ้าเกินไม่เกิน
ครับ
3,000 หน่วยลดอีก 30% อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้เราอยากให้เลยว่าถ้าเป็นมีบัตรคนพิการเนี่ย นะครับลดให้เราฟรีไปเลยนะครับแต่ไม่เกิน 3,000 หน่วยอย่างเงี้ยครับ ใครที่มีบัตรคนพิการอาศัยอยู่แล้วก็ต้องจ่ายเงินค่ามิเตอร์ต่างๆทั้งค่าน้ำค่าไฟนะครับช่วง3
อืม
เดือนนี้ยกเว้นฟรีเฉพาะคนพิการได้ไหมนี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่เราขอไปทั้งหมด5
ครับ
ข้อครับ
อืมครับผมคือแล้วอย่างตอนนี้สถานการณ์ของคนพิการ ตอนนี้จากที่ฟังดูเมื่อกี้นี่เห็นแล้วล่ะว่าน่าจะขาด คืออาชีพเนี่ยไม่ ว่างงานกันโดยส่วนใหญ่อะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมแล้วคนพิการเนี่ยด้วยความที่เขาพิการอยู่แล้วอาชีพที่สามารถประกอบได้ก็จำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จำกัดด้วยนะ
อ่า เออแล้วอย่างนี้โอ้โหมัน ในทางของสมาคมเนี่ยมีการช่วยเหลืออะไรเบื้องต้นไหมครับ
คือตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ
อะไรที่ช่วยได้อะนะ
ช่วยได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเจลล้างมือผ้าหน้ากากผ้านะครับเราก็เย็บกันเองส่งแจกจ่ายกันเพื่อให้ถึงมือของคนพิการก่อนในเบื้องต้นนะครับ
ครับ
อย่างตอนนี้อย่างสมาคมผู้ปกครองคนพิการสติปัญญาก็อนุมัติเงินของสมาคมเนี่ยให้ไปซื้อข้าวสารแจกกันไปก่อน นะครับ
อืม
ใครที่เดือดร้อนก็แจ้งความประสงค์มาเราก็จะแบบช่วยกันนะครับอย่างเช่นสมาคมคนตาบอดได้รับของบริจาคมานะครับเป็นทั้งผ้าทั้งเจลทั้งอะไรต่างๆนะครับเราก็แบ่งปันกันนะครับใครที่ได้มาเยอะก็มาแบ่งเพื่อนๆกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใช้ลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะครับช่วยกันตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับจริงๆจุดประสงค์หลักเราวันนี้ที่เราไปเนี่ยเราอยากได้เงิน
ครับ
5,000 บาทนะครับ3 เดือนให้สำหรับคนพิการนะครับ
อืม
มีจำนวน2 ล้านคนเนี่ยนะฮะซึ่งอยากให้ตรงนี้มันมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราแยกของคนพิการออกมา2 ล้านคนเลยเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปนั่งคัดไม่ต้องอะไร
ครับ
แล้วคนไหนที่เป็นคนพิการที่มีเงินอยู่แล้วก็สมัครใจไม่รับได้นะครับ
อืม
หรือคนพิการบางคนที่ได้รับซ้ำซ้อนแล้วจากเช่นมีโควต้าสลากแล้วได้ 5,000 บาทก็ไม่ต้องไปรับซ้ำซ้อน
ครับ
แต่เราอยากแจกให้กับคนพิการติดเตียงนะครับคนพิการทางด้านจิต นะครับออทิสติกหรือสติปัญญาต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่หูหนวกเนี่ยซึ่ง
ครับ อืม
นะครับเขาไม่สามารถเข้าถึงข่าวสารเหล่านี้ได้ นะครับซึ่งมีข้อนึงที่เราเรียกร้องคือให้เราเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกการเข้าถึงข้อมูล ข่าวสารเหล่านี้
ครับ
นะครับซึ่งอย่างคนหูหนวกเนี่ยอย่างคนตาบอดเนี่ยเราจะไปลงทะเบียนแย่งกับเขาเนี่ยซึ่งปิดรับไปแล้วเนี่ยเรายังลงไม่ทันเลย
อืม
นะซึ่งเราก็ขาดโอกาสงั้นเราก็อยากที่จะเรียกร้องตรงนี้ว่านะครับมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้คนพิการเข้าถึงตรงนี้ให้ได้ครับ
ครับ อืมครับผมแล้ววันนี้ที่ไปยื่นหนังสือเนี่ย บรรยากาศไปยื่นวันนี้เป็นไงเรียบร้อยดีเนาะ
โอ้ดีครับเพราะว่าผมว่าท่านปลัดกระทรวงน่ารักมากนะครับต้องขอขอบคุณท่านประสงค์ภูลธเนศมากนะครับที่ท่านออกมารับด้วยตัวเองแล้วก็รับปากนะครับว่า
อืม
ข้อเรียกร้องของคนพิการทั้ง5ข้อเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นข้อเรียกร้องซึ่งคิดว่าอย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเบี้ยคนพิการ800
ครับ
บาทเนี่ย
อืม
นะครับเราอยากขอให้คนพิการบางส่วนนะครับเฉพาะเป็นภาคสมัครใจนะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเดือดร้อนต้องไปกู้เงินนอกระบบมาใช้กินก่อนในช่วงนี้
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาสามารถเบิกเบี้ยความพิการของเขาล่วงหน้าไป10 เดือนได้ 8,000 บาท
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วที่เหลือเขาก็ไม่รับใช่ไหมครับ
ครับ
จนครบ8จนครบ10 เดือนก็ไปรับใหม่อย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็จะทำให้เขาเนี่ยนะครับคลายวิตกความกังวลในเรื่องเดือดร้อนตรงนี้ไปได้นะครับ
อืม
นั้นท่านปลัดกระทรวงก็รับปากเป็นอย่างดีว่าโอเคจะไปเร่งรัดดำเนินการนะครับ ให้ทางกรมบัญชีกลางหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รับทราบข้อมูลตรงนี้แล้วรีบไปดำเนินการที่จะเราก็จะติดตามต่อไปครับว่าจะมีความเร็วขนาดไหนนะครับ
อืมครับผม สุดท้ายแล้วอยากจะถามนิดนึงก็คือว่าในแง่ของ คนพิการตอนนี้คือ ค่อนข้างภาพรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างลำบากอยู่แล้วคือโดยพื้นฐานเขาจะมีชีวิตที่ค่อนข้าง จะลำบากอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเจอเรื่องโควิด -19 เข้าไปก็จะลำบากมากกว่าอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าปกติคนพิการเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่มีความนะครับ
ครับ
มีความยากจนนะสองก็คือส่วนใหญ่ก็จะถูกลืมนะฮะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ถูกทอดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะให้นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้สิทธิต่างๆเหล่านี้ให้ถึงคนพิการให้ได้เนี่ยอย่างบางคนมาบอกผมเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ลูกเด็กพิเศษเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาอดข้าวเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่มีความอดทนในเรื่องการอดข้าวได้
ครับ
นะครับนี่เนี่ยลำบากจริงๆงั้นเรารีบนะครับเพราะว่าจากการที่หลายคนส่งนะครับข้อมูลมาให้เราเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยหรืออยู่ไกลพื้นที่เนี่ยค่อนข้างลำบากมากในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ให้รอดผ่านพ้นโควิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเวลากี่เดือนนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับผม
ครับผม
โอเคโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ขอบคุณมากเลยครับที่เป็นกระบอกเสียงให้กับคนพิการนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณจิตติครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยก็ที่ยืนยันได้ก็คือว่าวันนี้ที่เขาไปเนี่ยเขาแค่ไปติดตามนะครับรวมถึงขอร้องนะครับมาห้ามาตรการที่เราได้พูดถึงกันนะโดยเฉพาะเรื่องของเงินชดเชยเนี่ยก็อยากจะได้นะครับเพราะว่าคนพิการจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาไวรัสโควิด -19 เหมือนกันและอาจจะได้รับความเดือดร้อนเบิ้ลกว่าปกติด้วยเพราะว่า โดยพื้นฐานคนพิการเนี่ยเขาก็มีความเดือดร้อนในแบบฉบับของคนพิการอยู่แล้วนะครับผมใช้ชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วจะหากินอะไรก็ลำบากกว่าปกตินะครับ หากินได้อะไรได้แล้วพอเจอเรื่องโควิด -19 เนี่ยพอ เขาก็จะลำบากลงไปอีกนะครับผมอันเนี้ยก็ต้องเห็นใจในมุมของคนที่พิการด้วยนะครับอันนี้ก็เราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าคนที่รับความเดือดร้อนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็คือโควิด -19 เขาไม่ได้เลือกนะว่า คันคนนี้กลุ่มนี้เดือดร้อนนะกลุ่มนี้ไม่ต้องเดือดร้อนมันไม่ใช่นะครับทุกคนได้รับความเดือดร้อนหมดนะครับยิ่งคนพิการเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนเบิ้ลกว่าปกติด้วยนะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เชื่อว่า ข้อเรียกร้องที่เสนอไปเนี่ยดูจากที่ปลัดกระทรวงการคลังออกมารับหนังสือแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับ
ซึ่งคนที่มีความสัมพันธ์โดยใกล้ชิดกับ พวกท่านทั้งหลาย